สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ประจำเดือนตุลาคมเนาะนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะจะไม่ได้ตรงกับทุกคน พลังงานอาจสลับกันได้ระหว่างคุณและเขาด้วยนะคะขอพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้หน่อย คุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง รักทางไกลด้วยปะ เดท เอาเหมือนกำลังจะเคลียร์ปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะ เหมือนดูนิ่งๆนะดูนิ่งๆก่อนหน้านี้อาจจะดูนิ่งๆนะคะ นะ หลังจากเลิกลากันไปเพราะมันขึ้นเดสขึ้นมานะ มันเริ่มที่จะเข้ามาแล้วแหละนะเริ่มมาคุยเริ่มมาเคลียร์กันแล้วแหละนะคะเริ่มมีอาการที่อยากปรับความเข้าใจกันแล้วหลังจากที่พักเบรกกันสักพักหนึ่งหรือนิ่งกันมาสักพักหนึ่งนะคะ พักเบรกไปแป๊บหนึ่งเนี่ย หลับไปแป๊บเดียวนะคะ ไม่แป๊บหรอกหมอฟ้านี่ก็นานเหมือนกันนะนั่นแหละเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมาเนี่ยอยู่ดีก็ โผล่มาก็ได้นะคะ อ่ะไปดูกันนะว่าพลังงานของธาตุลมกุมมิถุนตุลธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะ ธาตุน้ำพิจิกค่ะพิจิก ธาตุไฟก็ธนูนะคะ <laughs> คนวันอังคารพฤหัสวันศุกร์ ความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขาคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ เหมือนพยายามง้อเขาแต่เขาไม่สนใจเนาะคุณคิดว่าเขาไม่รักคุณเหรอ คือคุณเคยพยายามแล้วอะแต่เขาเมินกับคุณทีเนี้ยคุณให้เขาพยายามนะคะ แต่ก็ไม่มั่นใจนะเผื่อใจไว้เหมือนกันนะคะไม่มั่นใจหรอกว่าเขาจะกลับมาหรือเขายังต้องการที่จะกลับมาหรือเปล่า แต่คุณอาจจะไปง้อเขาแล้วแหละนะคะเคยพยายามง้อแล้วแต่เขาไม่สนใจ หรือตัวคุณตอนเนี้ยเขาอาจจะมาง้อคุณแล้วแล้วคุณก็ไม่สนใจ นะคะ เหมือนให้เขาพยายามให้มากกว่านี้ อะไรแบบนั้นอะมันยังไม่พอใจ นะคะสร้างกำแพงขึ้นอีกนะคะสร้างกำแพงขึ้นอีกสร้างหรือลดเนี่ย <laughs> ฮะ อ่ะประมาณนั้นนะเผื่อใจไว้เลยนะคะ ขอความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณคนวันจันทร์ก็มานะคะวันจันทร์ ก็อยากง้อแหละนะคะ โอ้ยังอยากรักษาไว้อยู่ กังวลมากๆคิดถึงมากๆนะคะ ไม่ยอมหรอกไม่ยอม คุณคือคนที่เขาปรารถนาดู นะคะ ถามว่าคุณอยากไปต่อไหมอยากไปเขาก็เป็นคนที่คุณปรารถนาแต่มันเหมือนมีอะไรที่ย้อนแย้งอยู่ นะคะย้อนแย้งอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย นะคะ เผื่อใจ ประมาณนั้นนะบางทีคุยกัน มันขัดแย้งกันอยู่อะนะคะมันยังไม่ ไปคนละทิศละทางอยู่อะไรแบบนั้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเผื่อใจเหอะอะไรแบบนั้น ซึ่งตัวเขาก็ยังรู้สึกว่ากังวลคิดถึงไม่ยอมคุณยังเป็นคนที่เขาต้องการอยู่เลยนะอยากมาง้อแหละแต่ปากหนักดูดิ นะคะเอ๊ะจะพูดยังไงหาวิธีพูดวางแผนอยู่นะคะ เขาเครียดมากจะตายนะคะ เอาไปดูกันนะคะว่า เดือนตุลาคมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ยังมีผลมีอิทธิพลต่อเขามากๆนะ ตุลาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะ Empress นะคะยืนหนึ่งเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่มีค่าเหลือเกินคู่ควรที่จะได้รับนะคะ ยังไงก็เหมาะสมที่เขาจะมาง้อมาขอคืนดีกันอะยังไงก็โดนนะคะเนี่ยมันจะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ฟังข่าวอยู่นะคะรอฟังข่าวอยู่โอ้ยนอน รักและพิศวาสกันเหลือเกินจะไปไหนได้เนี่ยส่องกันหนักมากรออีกคนนึงก็รอฟังข่าวอีกคนนึงก็ นะคะ รอดูนะอ่ะวางแผนกันเข้าไปนะคะรอจังหวะรอโอกาสดีๆกันเข้าไปช่วงนี้ก็อารมณ์นะขึ้นขึ้นลงลงนี่ ความรู้สึกลึกๆแล้ว นี่เลยเป็นแบบนี้รักกันมากพิศวาสกันมากผูกติด นะคะเชื่อมโยงเหมือนถูก บังคับไหมไม่ได้เชิงว่าบังคับคือจริงๆมันรักกันอยู่แล้วแต่ยิ่งเหมือนโดนมัดเข้าไปอีกอะนะคะมันหลุดไม่พ้นไปไม่พ้น สักทีดินี่ นะคะ ดิ้นไม่ได้ดิ้นยิ่งเจ็บ ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บก็เลยต้องยอมจำนน เป็นแบบนั้นเลยนะคะยอมจำนน ดิ้นไม่รอดดิ้นก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีมันถูกพันธนาการนะคะถูกรัดด้วย พลังงานของความเสน่หา เนี่ยจะบอกว่าเอ้ยฉันเหมือนความรู้สึกเหมือนโดนของ นะคะอะไรแบบนั้นคือจริงๆมันเป็นด้วยอำนาจนะคะ Empress ช่วงนี้คุณจะมีผลมีอิทธิพลต่อเขามากๆมีอำนาจเหนือเขามากๆแล้วดูมีเสน่ห์ด้วย มีเสน่ห์ด้วยแล้วเขาเฝ้าดูคุณอยู่อะแอบส่องแอบดูคุณอยู่อะวางแผนที่จะเข้าหาอยู่แล้วอะยิ่งเจอแบบเนี้ยนะคะเขายิ่งแบบ ง่ายสำหรับเขาเลยเพราะว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์จริงๆนะคุณดูดีมากๆอ่ะประมาณนั้นเลยอ่ะดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรคุณนะคะ วันเสาร์ก็มานะวันเสาร์วันพุธนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรคุณ ปาฏิหาริย์แห่งคำพูดเนาะนะคะ สถานการณ์ทำให้เติบโตและค้นหาความรักเจอ I love you แปลว่าเขาจะพูดแล้วแหละ <laughs> ต้องพูดแล้วแหละนะคะ ต้องบอกความรู้สึก นะคะ เมื่อคุณจากโลกนี้ไปคุณจะเอาอะไรไปนอกจากจิตวิญญาณของคุณและความทรงจำดีๆ ที่คุณได้แบ่งปันกับคนที่คุณรักเนาะ มันมีความอึดอัดใจมีอะไรอยู่ในใจอยู่นะหล่อเลี้ยงสายใยด้วยมิตรภาพชีวิตรักจะดีขึ้นอย่างมาก อย่างที่บอกอ่ะมันมีอะไรฝังจิตฝังใจอยู่เขาก็บอกว่าให้ลืมลืมซะเมื่อเราจากโลกนี้ไป เราจะเอาอะไรไปนอกจากจิตวิญญาณของเรานะคะ แปลว่ามันมีอะไรอยู่ในจิตในใจอยู่ ฝังใจอยู่ ช่วงนี้ไม่ได้อยากจากกันนะดูความอะไรอาวรณ์ของทั้งคู่นะคะ กำลังอยู่ในขั้นสร้างบารมีด้วย คุณน่ารักคุณคู่ควรที่จะถูกรัก ช่วงนี้มีผลมีอิทธิพลต่อคนรักจริงๆแหละนะคะ เหมือนบารมีเหนือเหลือเกินอ่ะอยู่เหนือเหลือเกินนะคะมีผลมีอิทธิพลเหลือเกิน การยอมรับ จะต้องยอมรับแล้วแหละนะคะ ความมั่นคง ดีนะแล้วก็ความเข้าใจ ถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะคะเมื่อยอมรับในตัวกันและกันแล้วก็เกิด คือจริงๆมันมั่นคงทางอารมณ์อยู่แล้วนะคะแล้วมันจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนั่นแหละนะ แล้วเขาจะเข้าใจกันมากขึ้นเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะคะ พลังงานของความยืดหยุ่น โอเคมันอาจจะมีสถานการณ์วุ่นวายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่คุณและเขาจะ ร่วมกันสร้างมันเกิดขึ้น ด้วย เหมือนเนี่ยเสือก็คืออำนาจความเป็นใหญ่ นกฮูกคือสติและปัญญานี่แหละที่จะทำให้เกิด ฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณและเขายังมีบุญกุศลต่อกันถึงได้บอกว่าเนี่ยคู่บารมีใหญ่นะยิ่งมาเพิ่มมากขึ้นสร้างมากขึ้น แล้วคุณและเขาจะผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน ได้นะคะ เหมือนร่วมด้วยช่วยกันทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะ จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่คุณและเขากำลังทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันอยู่นะคะ การได้เป็นตัวของตัวเองการปลดปล่อยตัวเองแล้วนะคะรู้แล้วไงว่า อยู่ตรงนี้แล้วมีความสุขดีอยู่กับปัจจุบันเหมือนตอนนี้เฮ้ย อะไรที่เก๊กฟอร์มไม่ได้พูดหรือ มันอึดอัด นะพอได้พูดไปแล้วมันก็สบายใจ นะคะนั่นเองนะ แต่พูดไปแล้วจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองมาจริงๆ ความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไปรับพลังงานจากน้ำด้วยนะใจเย็นๆเหมือนแบบว่า ถ้ารู้สึกว่า หมดแรงไม่มีพลังก็ให้ไปอยู่ใกล้ๆน้ำนะคะ จะได้รับพลังเพราะว่าคุณยังมีวันใหม่ให้เริ่มต้นอยู่เสมอยังมีความหวังเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ใจสู้หรือเปล่า ไว้แหละนะคะ นี่คอนเน็กกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลได้แบบนี้บอกได้เลยนะคะ อย่าตกหลุมพรางทางบททดสอบเนาะเรามาไกลแล้วอะนะคะ อะไรก็ตามที่คุณปรารถนาคุณจะได้มันมาอย่างแน่นอนถ้าคุณยอมรับตัวเองนะคะว่าเฮ้ยฉันทำได้มันต้องได้เพราะคุณคอนเน็กกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลแล้ว นะคะตระหนักรู้ให้ได้ ตระหนักรู้ให้ได้ว่าตัวเอง เป็นใครเวลาที่เจอเหตุการณ์ที่แบบ บางทีมันหมดแรงนะคะหมดพลังที่จะสู้เขาก็บอกว่า เตือนตัวเองอยู่เสมอนะคุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณ คุณต้องยอมรับว่าคุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดา คุณต้องตระหนักรู้ในเรื่องนี้ นะคะ เพียงแค่คุณตระหนักรู้ในเรื่องนี้ว่า อะไรก็ตามที่คุณปรารถนาคุณจะต้องไขว่คว้ามันมาให้ได้ คุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่เคียงข้างคุณแบบนี้ เนี่ยให้คุณตระหนักไว้แบบนี้เลย ตระหนักอยู่เสมอให้มันอยู่ในจิตวิญญาณของคุณอยู่ในมโนความคิดของคุณอยู่เสมอ นะคะ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ รู้ไหมว่ามันมีแต่สิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้า นะคะความเจริญรุ่งเรือง ความมั่นคง ความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เพราะนั้นเรื่องดีๆมันกำลังรออยู่เพียงแค่เราเข้มแข็งและยืดหยุ่นนะคะ ให้ผ่านจุดนี้ไปแล้วมันดีอ่ะดูดิ ได้ไปเที่ยวที่สวยงามด้วยกันนะคะเหมือนไป เส้นทางรักทุ่งทานตะวันอ่ะ ซึ่งเส้นทางรักของคนดี นะคะ หนุ่มสาวเหมือนจะกลับมาสวีทวิทวีกันอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยมิวสิกเห็นปะ นะการไปเหมือนอารมณ์สุนทรีความรู้สึกเหมือน กลับมาเป็น14อีกครั้งหนึ่งนะคะกลับมา14อีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้เหมือนจะอยากไปเที่ยวกันบ่อยนะ นัดเจอกันบ่อยอารมณ์รู้สึกเหมือน ข้าวใหม่ปลามันอะประมาณนั้นนะส่งเพลงอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ เหมือนเพิ่งจีบกันเหมือนเพิ่งเริ่มกัน เพราะมันมีความรู้สึกว่าอยากทำอะไรเพื่อกันและกันอยู่ นะคะ อยากปกป้องอยากรักษา gratitude คือความกตัญญู การอยากตอบแทน เห็นไหมว่ามันอยากทำอะไรเพื่อกันและกันอยู่อย่างแน่นอนนะคะ ศรัทธาความดีสมดุล เชื่อมั่นสิ่งที่คุณว่าทำดีให้กับเขาแล้วทำเพื่อเขาแล้ว นะคะเขาจะต้องตอบแทนคุณกลับมาอย่างแน่นอน ด้วยความที่ไพ่ออกมาแบบนี้นะคะคุณจะได้รับอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณทำไปจะไม่สูญเปล่าจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอน นะคะ วันหนึ่งมันจะกลับมาหาคุณแบบบางทีคุณอาจจะไม่คิดก็ได้ว่า มันอาจจะมากกว่าเท่า ที่คุณให้ก็ได้ เพราะคุณและเขามาเพื่อสร้างบารมี การที่เขาทำอะไรเพื่อคุณ แล้วคุณให้เขาทำกับคุณไม่ดีแบบนี้คุณให้อภัยเขาแล้วเขากลับมาทำดีกับคุณ ยิ่งทำให้คู่เนี่ยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันรู้จักให้รู้จักทำอะไรเพื่อกันและกัน นะคะแล้วเนี่ย การเริ่มต้นใหม่การตื่นรู้ภาพรวมทั้งหมด ปรับโฉมใหม่หมดเลย เอาแบบว่าแทบจะไม่เหลืออะไรที่เคยเป็นแบบเดิมๆแทบจะไม่เหลือว่าเขาเคยเป็นแบบนี้ คุณเคยเป็นแบบเนี้ยเหมือนคุณก็เปลี่ยนตัวเองใหม่เขาก็เปลี่ยนตัวเองใหม่ เรียนรู้การยอมรับไม่รู้มันรู้สึกว่าอยากมีกันและกันมากกว่าที่จะอยากที่จะ โดยรวมนะที่ไพ่ออกมานะ พลังงานของคุณและเขาคือการที่อยากรักษากันไว้มากกว่าที่จะหันหลังให้กัน นะคะดึงกันไว้มากกว่าที่จะ ผลักไสไล่ส่ง อะไรแบบนั้นนะอาจจะเป็นคำพูดที่สวนทางก็ตามแต่พลังงานทั้งหมดคือยังไงก็ยังไม่อยากปล่อยนั่นเองนะคะ ยังรักษาให้ดีด้วยสุขสบายในความรักมีความสุขในความรักมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะบ๊ายบายค่ะ